มาทุกคนวันนี้นะคะ ก็ทำคลิปให้แล้วนะเด็กๆทุกคนที่อยากจะผิวกระจ่างใสผิวขาวขึ้นผิวไบรท์ขึ้นนะจ๊ะ วันนี้มีมานำเสนอก็คือสบู่เจจูในคนงบน้อย ทำไมถึงบอกว่างบน้อย เพราะว่าบางคนก็มีกำลังซื้อได้ไม่มาก แต่ก็อยากที่จะหน้าใส ผิวใส ผิวผ่องเหมือนพี่แก้ว ทำยังไง ดูแลผิวยังไงนะคะ ให้ดูคลิปในพี่ YouTube สาวน้อยปั้นดาวได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ต้องขอบอกก่อนว่าพี่เป็นคนที่ไม่ตั๋วขายสินค้านะทุกคน แบบถ้าพี่ยังไม่ใช้นี่พี่จะไม่ตั๋วขายสินค้า แต่คือก็บอกต่อ เพราะว่ามันถูกและดี แต่คือยังไม่ได้ใช้เลยนะ สบู่เจจูนะ แต่ว่าวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะทุกคน วันนี้วันที่สิบสาม เสาร์ที่สิบสามพฤษภา พี่ก็มี อ่า สบู่อยู่ประมาณกี่สูตรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีสบู่อยู่เจ็ดสูตร เพราะว่าวิตซีหมดนะจ๊ะ กำลังสั่งของเข้านะ วิตซีสครับ ขมิ้น แล้วก็มะขามกำลังจะเข้ามานะจ๊ะ รอก่อนเด้อ พี่จะมาแนะนำสูตรหน้า ถ้าหากว่าอยากดูแลสูตรหน้า พี่ก็แนะนำแบบยังไม่ใช้เลย ก็คือนี่นะ แนะนำสูตรหน้า สูตรหน้าสามสูตรนี้เลย ทำไมถึงแนะนำสามสูตรนี้ สูตรหน้าสามสูตรนี้ก็คือ ทำไมต้องขมิ้น ขมิ้นนี่ช่วยที่จะไม่ให้มีสารพิษบนใบหน้า พวกที่แบบมีสิวเซียน พวกที่เป็นสิวเป็นอะไรน่ะ คนสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่บ้านเราจะเอาขมิ้นมาให้เราอาบ เพราะว่าหน้ามันจะกระจ่างใสนะ แล้วมันงบน้อย แล้วมันใช้ดี ลองไปใช้ เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปใช้ขมิ้นล้างหน้าให้ดูวันนี้เลยนะ แล้วก็จะลงต่อจากคลิปนี้นะ คลิปนี้เลยนะ จะเอาขมิ้นล้างหน้าให้ดูนะ แล้วอีกสองตัวก็คือสตรอเบอรี่แล้วก็พีชนะ สตรอเบอรี่กับพีชเนี่ยมันเป็นกรดผลไม้ มันเป็นกรดผลไม้ หนูทานสตรอเบอรี่หนูจะได้ความหวานและความเปรี้ยวใช่ไหม สตรอเบอรี่ได้ความหวานความเปรี้ยว ก็คือมันจะทำให้เรามีคอลลาเจนในผิวหน้า หนูจักคำว่าคอลลาเจนไหม หนูไป search คำว่าคอลลาเจนในผิวหน้านะ ไป search ดูเลย คอลลาเจนในผิวหน้า มันจะทำให้หน้าเราอ่ะอ่อนกว่าวัย ทั้งที่เราก็เป็นเด็กอยู่แล้ว แต่จะทำให้เราไม่แก่วัย แม้เราจะไม่ได้ใช้สารอื่นๆในการบำรุงหน้า เช่นสารกันแดดใช่ไหม ทำไมคนแก่เขาชอบแต่งหน้า เพราะว่าเขาไม่มีคอลลาเจน เขาต้องใช้สารกันแดดในการแต่งหน้า หนูสังเกตปะ พีชก็เหมือนกัน พีชกับ สตรอเบอรี่จะเหมือนกันเลย ก็คือสองตัวนี้นอกจากจะมี คอลลาเจนแล้ว มันยังช่วยให้หนูอะ หน้าเด็กด้วยใช่ไหมที่พี่เคยพูดไป แล้วก็มันยังช่วยให้หนูอะ หน้าเนี่ย มันมีน้ำมีนวล คนที่แบบ น้ำอิ่มเอิบ ดูแล้วหน้าผ่องหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นเด็กนักเรียน เราไม่ต้องไปใช้สารแรงๆ หรือว่าสารสกัดแรงๆ เหมือนคนอื่นเขา เราลองใช้สามสูตรนี้ตามที่พี่แนะนำนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใช้เหมือนกัน สบู่ สบู่ร้านพี่จะมีขาวเร็วที่สุดในร้าน แล้วก็มี ถูกและดีงบน้อยมีแค่สองตัวนะจ๊ะ สบู่ระเบิดขี้ไคลมีแต่ว่า มันเป็นสบู่ผิวอยู่แล้ว ถ้าใจอยากระเบิดขี้ไคลก็ค่อยมาซื้อนะ อ่ะ สรุปแล้วว่าสบู่หน้าจะมีแค่ของเจจูเท่านั้นที่หนูจะใช้ได้ เซตหน้าแนะนำไว้เท่านี้นะ ใช้วันละก้อน ล้างหน้าวันที่หนึ่ง ล้างหน้าวันที่สอง ล้างหน้าวันที่สาม อย่างนี้นะ ใช้รวมกันไม่ได้นะ ใช้รวมกันไม่ได้ เพราะว่าสารสกัดพอมันอยู่ใกล้กัน double สามตัวมันจะแรงเกินไป ทำให้หน้าเราบาง ทำให้หน้าเราแบบแพ้ง่าย ทำให้แสงจากดวงอาทิตย์น่ะ ส่องเข้าไปในหน้าแล้วก็ทำลายหน้าเราได้ เพราะเราไม่ได้ทากันแดดนะ สำหรับ ราคานักเรียน แล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆที่แบบอยากดูแลผิวแบบไม่ต้องซื้อแบบ เอ่อ ราคาแพงเหมือนในพี่ TikTok ที่เขาโฆษณากันไม่ต้องเอาแบบ โอ้โห ราคา หกสิบเจ็ดสิบ บาท เจจูก็ใช้ได้นะจ๊ะ เจจูก็ใช้รีบมาตำเลยนะ พี่มีสินค้าเรื่อยๆนะจ๊ะ มีสินค้าเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครแบบงบน้อย แล้วก็พี่ไม่ได้อยู่บ้าน สามารถสั่งใน TikTok ได้เลย ถาม น้องใบเฟิร์นน้อยนะ น้องใบเฟิร์นน้อยจะมี TikTok พี่อยู่นะ โอเคนะ ตามนี้ อ่ะ แล้วผิวล่ะคะ ผิวล่ะคะ แนะนำแต่สูตรหน้ามาแล้ว ผิวล่ะ ผิวส่วนใหญ่นะ ถ้าใครได้ตัวนี้ไปโชคดีมาก เหลือก้อนสุดท้ายกำลังจะมานะ เหลือก้อนสุดท้าย ใครจะมาเอาก็มาเอา เหลือก้อนสุดท้ายจริงๆ เอ่อ ส่วนมาก ถ้าหนูอยากดูแลผิว พี่แนะนำสี่ตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันหมดนะ วิตซี สครับกาแฟ น้ำนมข้าว แล้วก็มะขาม ทำไมถึงแนะนำสูตรนี้ล่ะคะ ทำไมแนะนำแบบนี้ล่ะคะ หนูเข้าใจกฎธรรมชาติไหม หนูเข้าใจอาหารการกินหนู หนูจะเข้าใจว่าทำไมพี่ถึงแนะนำอย่างนี้ มะขามเนี่ยมันมีความเปรี้ยว หนูเข้าใจไหม ตามกฎธรรมชาติน่ะ คือมะขามมันมีความเปรี้ยว เมื่อมันมีความเปรี้ยว มันมีกรดในการที่จะทำให้ผิวขาว หนูเข้าใจไหม พี่นี่แนะนำความเรียวให้เลย เหมือนหนูเอามะขามสดๆมาขัดในผิว แต่มันเป็นสบู่ที่เขามีสารสกัดมาแล้ว หนูก็ใช้ง่าย และมันงบน้อยสิบบาท หนูใช้แล้วก็เห็นผล แต่พี่ขอแนะนำก่อนว่าเจจูเนี่ยไม่ได้เห็นผลเหมือนสบู่ที่แรงที่สุดในร้านของพี่นะ ฉะนั้นถ้าหนูอยากขาวหนูต้องซื้ออีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าหนูอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปงบน้อยเหมือนกัน ใช้นี่แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาว พยายามหลีกเลี่ยงแสงแดด ถ้าหนูไม่ทากันแดดก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดทำยังไงก็ได้ที่หนูจะผิวขาวแล้วก็ ผิวออร่ากระจ่างใสไบแบบนี้ นะจ๊ะ ต่อนะ สครับกาแฟขึ้นชื่อว่าสครับน่ะ หนูอ่ะไปอ่านเลย หนูไป search ใน Google เลย สครับนี่มันช่วยในการอะไร สครับแต่ละแบรนด์มันช่วยในการอะไร สครับก็คือการที่มันจะขูดผนัง ผนังไอ้ผิวของเราที่มันเป็นผิวเก่าที่มันดำที่มันคล้ำที่มันแบบไม่ดีเนี่ย ให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ถ้าหนูไม่มั่นใจ หนูก็ลองสครับเล่นๆก่อน สครับเล่นๆก่อน ค่อยมาซื้อแบบ เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าค่อยมาซื้อสบู่ที่มันใช้ขัดขี้ไคล สครับก่อนแล้วใช้สบู่ขัดขี้ไคลเห็นผลดีมาก แม้ไม่ได้ใช้เจจูต่อก็ตามนะคะ คือถ้ามีตัวสครับและตัววิซีนี่คือจะขาวคู่กัน ตัวหนึ่งสครับผิวให้ผิวไบออร่าขึ้น อีกอันนึงช่วยในการบำรุงและขาว คนที่ซื้อเอ่อวิซีไปกับสครับไปนี่คือได้ได้เปรียบคนอื่นเลยแหละ เพราะว่าคุณจะได้ผิวไบออร่าก่อนเพื่อน สองตัวแล้วนะ สองตัวแล้วนะ ตัวหนึ่ง ก็คือกรด ในการที่มันทำให้รสชาติมันเปรี้ยวนะ สบู่ไม่เปรี้ยวนะ สบู่ก็คือสบู่ แต่มะขามอะเวลาเรากินมันจะมีทั้งหวานและเปรี้ยว ถูกไหม มะขามหวานมะขามเปรี้ยว แต่มะขามในสบู่เนี้ย คือมันมี ความเปรี้ยวของมัน ความเปรี้ยวเหมือนกรด วิตซีนั่นแหละ เหมือนสบู่วิตซีนั่นแหละ แต่ ถ้าใช้คู่กันระหว่างวิตซีกับแบบเนี้ย ก็คือจะดีมาก แต่ถ้าใครงบน้อยก็เนี่ย ซื้อแค่สครับไป แล้วค่อยมาทยอยซื้อมะขามหรือวิตซีไปก็ได้ มันจะช่วยในการบำรุง แต่ถ้าใครอยากได้สูตรสมุนไพรจริงๆ ก็แนะนำ นี่เลย ก็แนะนำขมิ้น เพราะว่าเพราะว่าสำหรับคนที่แพ้ง่ายนี่คือขมิ้นนี่คือตอบโจทย์เลยนะ ขมิ้นนี่คือตอบโจทย์เลย ถ้าใช้คู่กันก็ขาวกระจ่างใสเหมือนกัน เพราะว่าขมิ้นเนี่ยคนโบราณเขาเอามาให้เราใช้ตอนเด็กๆที่เรา โดนยุงกัดโดนอะไรกัดแล้วแบบผิวเรามันไม่ผิวสีผิวไม่สม่ำเสมอน่ะ เราลองเอา ลองเอาขมิ้นสดๆมา อาบน้ำอยู่ก็ได้ ถ้าเราไม่เชื่อว่ามันใสขึ้นไหม หรือหนูไปหาดูคลิปว่าขมิ้นมันช่วยให้ใสขึ้นไหมด้วย หนูต้องหาข้อมูลด้วยก่อนหนูจะใช้อะไรนะคะ คือบางทีพี่อาจจะบอกสรรพคุณได้ไม่หมด แต่ว่าถ้าเราใช้เองอ่ะ เราจะรู้ว่าสบู่ตัวไหนมันทำให้เราใสและกระจ่างใสขึ้น ส่วนน้ำนมข้าว น้ำนมข้าวตามจริงมีกล้วยนะ กล้วยนี่ กล้วยนี่มันช่วยล้างสารพิษน่ะ มันใช้คู่กับเซตหน้าก็ได้ คู่กับเซตผิวก็ได้ก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ มันช่วยให้ผิวนุ่มพอๆกับน้ำนมข้าว น้ำนมข้าวนี่ก็คือแบบหนูเข้าใจนะ น้ำนมข้าวนี่มันเป็นสายบำรุง แบรนด์ไหนก็ต้องมีน้ำนมข้าว เพราะว่ามันมี เอ่อ ความนุ่ม ผิวนุ่ม ผิวเนียน ผิวกระจ่างใส จากสินค้าตัวอื่นๆ หรือว่าจากสูตรอื่นๆ แต่ตัวเนี้ยมันช่วยให้นุ่ม ช่วยให้เนียน ผิวเนียนขึ้น กระจ่างใสขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันไม่ออก มันไม่ออกเน้นไปทางช่วย ช่วยให้กระจ่างใส แต่มันเนียน มันนุ่มก็พอ ตัวนี้ก็แบบเป็นสายบำรุง สายบำรุงก็คือสบู่สองตัวนี้เนี่ยนะ สายบำรุง สายผิว สายผิวแบบอยากผิวขาวก็บอกไปแล้ว สายหน้าก็บอกไปแล้ว เดี๋ยวคลิปใช้สบู่พี่จะทยอยลงทีละสูตร ทีละสูตร ทีละสูตรกับผิวหน้านะคะ ใช้กับผิวหน้านะ เพราะว่าผิวหน้าปกติพี่ใช้แต่สบู่บีอิงไว้สูตรหน้าสีส้มนะ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดู สูตรหน้าพี่ใช้ตัวนี้ หน้าบานกับด้งเลย สูตรหน้าใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู ข้างในจะเป็นแบบนี้ ใช้แบบสมบุกสมบันมาก พี่ใช้มาหนึ่งเดือน ใช้มาหนึ่งเดือน ได้ของวันที่สิบสองเมษาพี่ใช้มาถึง ตัวนี้มันวันที่สิบสามแล้วใช่ไหมสิบสามพฤษภาหนึ่งเดือนพอดีหนึ่งเดือนกับหนึ่งวัน จะใช้วันนี้ล้างหน้า แต่วันนี้อาจจะงดล้างหน้าด้วยตัวนี้ แต่จะมาใช้ขมิ้นตามสัญญา ใช้ขมิ้นตามสัญญาที่จะล้างหน้าให้ดูนะคะ ถ้าไม่ล้างหน้าด้วยขมิ้นก็อาจจะเป็นสตรอเบอรี่หรือพีชนะ วันนี้เดี๋ยวจะเจอคลิปนี้ต่อเอ่อจะเจอคลิปใช้สบู่ล้างหน้าต่อจากคลิปนี้ แต่พี่ใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้น่ะ มันช่วยให้หน้าใส หน้าพี่ก็ใสไหม โดนแดด โดนแดด โดนแดดก็ทากันแดด ถูกไหม โดนแดดก็ทากันแดด แล้วบวกกับพี่เป็นคนแต่งหน้าทุกวันทุกคน ถ้าใครเห็นพี่ในไลฟ์สดนะไม่ต้องแปลกใจ ยิ่งจะรู้เลยว่าพี่แต่งหน้า เพราะพี่แต่งหน้า พี่ก็จะบอกได้ว่าพี่ใช้อะไรในหน้า พี่ถึงไม่มีสิว พอหน้าพี่ไม่มีสิวทุกคนก็จะเชื่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าพี่ใช้เอง พวกเราถึงเชื่อ แล้วก็มาซื้อใช่ไหม อ่ะ ฉะนั้นพี่ก็กล้าพูดได้เลยว่าที่พี่ใช้ก็คือพี่ใช้สบู่ตัวนี้ นะ สรรพคุณมันก็คือช่วยหน้ากระจ่างใสลดสิว ทำให้ผิวไบรท์ผิวออร่า ใช้กับหน้า สบู่ตัวของ Being White ก็มี นะคะ แล้วถามว่าราคาเท่าไหร่ ตัวนี้เหมาะกับวัยทำงาน ไม่ใช่เหมาะกับวัยนักเรียนนะคะ ไม่เหมาะกับวัยนักเรียนตรงที่ว่ามันก้อนละเก้าสิบเก้าบาท มันก็เทียบเท่ากับสบู่ที่แรงที่สุดของร้านพี่ สบู่ที่ขาวที่สุดของร้านพี่ก้อนหนึ่งเหมือนกัน เก้าสิบเก้าบาท แล้วถามว่าใครจะเก็บเงินซื้อไหว บวกกับค่าไอ้ค่าขนมหนูก็ได้แค่วันละยี่สิบบาทค่ะ อ่ะ วันละยี่สิบบาทค่ะ พี่มีสินค้านำเสนอตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ตอบโจทย์หนูทุกอย่าง หนูอยากได้อะไรตอบโจทย์หนูทุกอย่าง นะคะ แปดสูตรแปด แปดสูตรแปด เอ่อ สรรพคุณ หนูอยากได้แบบสูตรไหน สูตรหน้า สูตรหน้าพี่ก็แนะนำไปแล้วนะคะ สูตรหน้าแนะนำไปแล้ว ก็คือ สตรอเบอรี่ พีช แล้วก็ขมิ้น สูตรผิว สูตรผิว ก็มีวิตซี มะขาม แล้วก็น้ำนมข้าว นะคะ วิตซีหมดก็มีแค่นี้ นะคะ ส่วนนุ่มเนียน ให้ผิวนุ่มกับผิวเนียน ก็คือสองตัวนี้ มีอะไรไม่เข้าใจถามได้นะจ๊ะ ตามนั้นเลยนะ เพราะว่าคนงบน้อยพี่จะเข้าใจแต่ก่อนพี่เป็นคนไม่ดูแลตัวเองเหมือนกัน ตอนพี่เป็นเด็กๆพี่ไม่ได้แบบสวย หรือว่าดีไปกว่าเราทุกคน แต่คือตอนนี้เราเริ่มเป็นสาวแล้วเราก็อยากดูดีในสายตาผู้คนใช่ไหม ก็ควรที่จะมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่แบบ งบน้อยๆพี่งบน้อยๆแต่พี่หนูขาวขึ้นนะพี่หนูอยากขาวขึ้นแบบหนูอยากเห็นผล หนูก็ต้องดูแลผิวก็อย่าพยายามไปวิ่งตากแดดนะ มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่คือแบบตากแดดยังไงก็ไม่ดำ เพราะว่า เอ่อ อากาศสมัยก่อนนะมันสบายกว่านี้ มันไม่ร้อน มันไม่แดดจัดมากกว่าสมัยนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะ สิบห้ากว่านาที ฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะ สบู่หน้าของพี่นะ Orange เอ่อ Whitening Soul Being White แบรนด์ Being White เก้าสิบเก้า บาท ถ้าจะซื้อก็มาตามได้ แล้วก็ใครงบน้อย แนะนำเลย เจจูนะ แพ็คกลับเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย